สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่าน มื้อนี้สาวพรก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอยู่เฮือน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือน หลานสาวออกมาขวัดเตานำกันเนาะ มื้อนี้สิขวัดเตาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> วานนี้ไปเหาะเหินเดินอากาศ <laughs> เอ้า มะกอกตก พากันไปล่อนมื้อวาน ล่อนในเมืองในนา กลับมากะ มื้อนี้ก็มาขวัดเตาคือเก่าคือเดิมเนาะ โอ้ย เฮ็ดแนวใดเด้ หน้าจั่งสิเซาขึ้นฝ้านี่ เจาะเจาะเจาะ สาวเรื่อง โอ้ มะกอกตกพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเก็บมะกอกก่อนเด้อ มะกอกหล่นปุ๊กโลด มื้อน่ะสาวพรมานั่งเฝ้าเตากลางคืน ปุ๊กลงมานึกว่าผีหลอกพี่น้องเอ้ย บัดใดแท้ผัดแม่นมะกอกหล่น พู้นต้นเพิ่นพี่น้อง พู้นหมากลอกล่อนอยู่เทิง ยามตำบักหุ่งก็บ่ยากได้พี่น้องเอ้ย สาวพรย่างมาเก็บเอาโลด มีต้นกับบ่อนกับที่
เจาะข้างไหนนี่
สบายดี ฮะ ข้างใดก็ได้
อันนี้บ่
ข้างนี้ก็ได้ ข้างใดก็ได้ แล้วแต่สะดวก โอ้ย ได้สามหน่วยแล้วได้พี่น้อง สาวพรเก็บมะกอก สามหน่วย เอ้า สี่หน่วย ได้สี่หน่วย
ฮะ ทางไหนสะ นี่แล้ว
พี้ เจาะทางพี้
<laughs> เจาะเลย เดี๋ยวมันสับไปเลยเด้
สับกาโอบไว้ไปแล้ว ไม่ยากหรอก
<laughs> หรือว่าจะไผอันโทรมา <laughs> เจ้าเฮ็ดเวียกยัง เผาถ่านได้หลายบ่ ถ่านหนึ่ง
ฮะ <laughs> ตั๋วเขาอีก
เออ ล้านหนึ่ง โอ้ เขาว่าคือได้หลายแท้ ข้อยก็เผาคือกัน เพิ่นว่า
<laughs> เจ้าได้เท่าใดของว่า
ข้อยได้บ่หลายดอก เพิ่นว่า พอได้ใช้ เพิ่นว่า จะได้หลายเนาะ เพิ่นว่า
ได้เท่าใดก็
ล้านหนึ่ง
ได้ล้านหนึ่ง ที่แท้สอบหนึ่งก็ยังบ่ได้ ตั๋วเขาอีกว่าได้ขายถ่านได้เงินล้านหนึ่ง โอ้ย จะเป็นสาร
จักผู้ใด จักคนทางใดบ่จักเขา
ตั๋วเขาอีกว่าติ
แชทมา โทรมาคือกัน
ตั๋วหาตั๋วห้ามแล้วนะ คนบ่จักหน้าจักตานี่ สาวเจ้ามีผัวแล้วบ่ ผัวนอนอยู่ทางข้างก็ว่าบ่มี ผัวข้อยบ่มี เพราะผัวยังทุกข์เนาะ ผัวบ่มี <laughs> สาว ผัวเจ้ามี เจ้ามีผัวแล้ว ผัวเจ้ามีแล้ว ยัง ผัวยังทุกข์ <laughs> พี่น้อง ไผฮู้จักแลน ไผฮู้จักแลนนะ ส่งมาบอกสาวเรืองแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฮู้จักแลน โอ้ย
ได้เนาะ ก็ว่าแลน
แม่ เฮาน่ะ เฮาว่ามันบางๆ นาง เฮายังให้เพิ่นเบิ่ง เออ เพิ่นว่าแม่นซะบ่ แลน เพิ่นว่า เพิ่นบ่จักบาง บ่จักแลน เฮาว่านางแลน แลน เฮาว่า เออ บ่แม่น เฮาว่าบาง บาง เฮาว่า ผู้เว้าก็ยังผิด เฮาว่าบางบาง เพิ่นว่า เฮ้ย แม่นซะบ่ เพิ่นว่าแลน เพิ่นว่า แลนหยังสิมีปีก เฮาว่า
เห็นปีกมัน
เออ เพิ่นว่า แลนมันก็คือโตเหี้ย แต่มันบ่แม่น มันก็สิอันเดียวกันหั้นแหละ แต่ว่าเขาเจ้าฝั่งไทยเขาเจ้าเอิ้นเหี้ย โตเหี้ย
เฮาก็เห็นมัน เห็นนี่แหละสะ บางนะ เฮาเห็นแต่เจีย
บ่
เออ
เจ้าอันเดียวกันบ่จักโตเหี้ยกับแลน แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นคนละอย่างเนาะ ผู้หนึ่งเอิ้นแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งเอิ้นแนวหนึ่ง ออกมาแล้วพี่น้อง เป็นเถ้าบ่หลายปานใดโตนี้เนาะ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย สาวพรก็มาอยู่ใต้ร่มแท้ๆ ไปทางหน้ามันอยากเป็นแสงสะท้อนแหน่จักหน่อย ให้น้องเรืองเป็นคนขวัด สาวพรสิเป็นมือกล้องพี่น้อง ขวัดถ่านแล้วเฮามีเมนูหยังสาวเรือง เดี๋ยวถ้าลุ้นกันเนาะ ว่าสิมีเมนูหยัง
แต่ที่แน่ๆมีหอยแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นข้าว
เพิ่นได้มะกอกมาใส่อันนี้ โอ้ย ขอโทษโทรศัพท์เอ้ย แก่เพิ่นละ แก่เพิ่นละ เก็บถ่าน เก็บเข้ากระสอบนำ
ยายเป็นคนเก็บถ่าน ถ้าลุ้นเตาที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ เตานี้จักสิได้จักสอบ ถ้าลุ้นไปนำกันเนาะ บัดเอาใส่กระสอบ ได้ 3 สอบเคิ่งพี่น้อง 3 สอบเคิ่ง โตนั้นมันเป็นโตกาวมดแดง เป็นถ่านโตแต่มื้อนั้นเนาะ อันนี้ขวัดใหม่ได้ 3 สอบเคิ่ง ไหม้บ่เบิดพี่น้องเอ้ย พู้น ยังบ่กะหลายโดนเด้ เคิ่งหนึ่งกะตั้งอยู่นี่ เทิงกาบเทิงแก่นมันเด้ ได้ 3 สอบเคิ่ง อันนี้ขวัดเตาใหม่พี่น้อง ขวัดเตาใหม่
ป๊าดโธ่ ดึงขึ้นเลย
หมุ่นบ่วะ ไหม้เบิดเพราะว่า หมุ่น
ทำงานยังเบิดเลย
เก่ามัน แปลวมัน
บ่อนแป้วมันบ่ทันได้อันนั้นจักเทื่อ
จกไปใช้เลย
เบิ่งสิ
คลิปลง
พูดจก ซับตบโลดนางอุ้ยซับลงแห้งๆโลด
จัดการสาวเรื่อง แขวใหญ่เฮ็ด นั่นเพิ่งเลิงออกเห็นบ่
แน่
โอ้ย
กินมันแปลงนะคือ
ผู้ใดเด้คิดฮอด
ฮะ
เอาออกแล้วเนาะแปลวก็ได้
ออกโลด
เออเอาออกโลด มาแล้ว
มาแล้วเฮาก็เจาะเอาใหม่
มาป้าสิเฮ็ดใหม่ ไม่เท่าสิเฮ็ดใหม่
บ้าเลยนะบาทนี้
ลืมเลย ไม่เคยเว้าแล้วแม่มึง
ก็ จากไม่เฒ่ากลายเป็นป่าแล้ว
ใช่ เคยเว้าแล้วแม่มึง
เอา
ว่า
เออ แม่นั่นก็ค่ะ
หอนดิ หอนพี่ลึก แดดกระแดด
เออ
มื้อนี้ให้สาวเรื่องเป็นคนจก
หอดก็ฮะ
จกสองเถื่อเลยสองเตาเลย แล้วพรเป็นคนเก็บใส่กระสอบพี่น้องกับเฒ่าแม่ โอ้เฒ่าแม่เพิ่นก็บ่ได้ยาได้ยอมได้เพิ่นก็ได้อยากเฮ็ดคือหยังนี่
ว่า
งัดพุ่นงัดพี่ งัดทางงัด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 ไปงัดมาคาชี้พังงางซะเด้อ
เออ มันแหงขาแข็ง ขากระแข็ง
รุ่นๆพี่น้องว่าเตาทุนนี้สิได้มันจนเบิดควันคักเบิดควันแน่พี่น้องเอ้ย
ว่าเบิดจนหุ่นเช้า
ห่วย พระพรเฮ็ด เอาเลยมาเงื่องเบิ่งคือมันคือมอดว่ามันคือสิมอด มันคือบ่ไหมว่ะ คือว่าควันน้อยเดียวหนึ่งว่าแล้วเพราะว่ามาหี่ไว้ผัดมอดว่ะห่วยเปิดอีกบาดนี่ล้มหัวเด็กน้อย ตื่นมามื้อเช้าบ่มีควันจักดี มิดอิ่มสิม
ทำมันสิเบิด
บัดตัวนั้นผัดจงไว้ควันน้อยหนึ่งบ่แล้วเพราะว่าไหม้บ่สุด
กับลายลาย เอากระสอบมาเก็บก่อน
อู้ตัวเจ้าของ
แน่ว่าบังลม <laughs> ว่าบังลมมาได้จังได้อู้ ผัดบังลมว่ะ อันนั้นตัวตอบลมค่ะ
บ่ได้สนว่ากาบว่าหยังเลยบัดตัวนี้นะ เอาม้วนลงบ่อนเดียว บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดด
ว่า ไปป่ามันแก่มันจะแก่แล้วแหละ
ถ้ารุ่นเนาะว่าสองเตานี่สิได้จักกระสอบพี่น้อง สาวพรสิพักคลิปไว้สิเก็บถ่านพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สาวพรก็ขนไปเมี้ยนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โอ้ย ตำมันนะตำ
โอ้
เนี่ยอยู่ที่ยัง
ไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่คืออัน พ่อ
มันมาตามงวยจอยต้นต้นตา
ได้อัน นะ สอง สี่ หกสอบครึ่งพี่น้องเอ้ย ได้หกกระสอบ
เนี่ยง่ายมาสุดต่อกัน
สองเถื่อขวัดนั่นได้หกกระสอบ
ยังหลายเติบได้เนาะนั่น
คันสิเว้าแล้วก็เจ็ดสอบแล้วเนาะ เขาเรื่องเอาเมื่อดังแล้วครึ่งสอบ
จูดแล้วมันหัก
ขวัดสองเถื่อน่ะได้เจ็ดสอบ เขาน่ะขวัดเถื่อเดียวได้แปดสอบ คอยนะเขา <laughs> ขวัดสองเถื่อได้เจ็ดสอบ ไม้กุงพี่น้องเอ้ยไม้เนื้ออ่อน กาบมันก็เป็นขี้เถ้าเบิด เหลือก็บ่หลาย ไม้บักใหญ่ก็ ไหม้เข้าไปแล้วก็เหลือน้อยๆ ลมก็แฮงแฮงพี่น้องเอ้ย แดดพร้อมลมพร้อม ไปติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไป คลิปหน้าจะเป็น อันนั้นเนาะ สิเป็นคลิปใดก็ไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิมีหยังแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ มาฮอดนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวพรตลอดมา ขอให้ทุกๆท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีสบายดี